ปล่อยจะปล่อยเอาไปเลี้ยงได้นะ
อืม
แต่ถ้าจับเอาไปเลี้ยงไม่ได้ก็
อืม
ใช้ ลูกหมา หรือว่าลูกแมว
อืมแล้วถาม
แต่หมา
ถามพี่แพรสิ
แต่ต้องใช้ลูกหมาด้วย
อ่าแล้วถามพี่แพรพี่แพรจะไปหรือเปล่าที่บ้านสมาร์ท พี่แพรครับ
เคยไปมาที่บ้านเราอะ
อืม น้องแพรตอบสิ เคยไปไหม ไม่เคยบ้านสมาร์ท ไกลไหมครับ
ไกลจะไปได้ เครื่องอ่ะวิ่งเร็วมากเลยวิ่งเร็วด้วย
อืม อืม
รีบก็ด้วย
อืม
เครื่องยนต์น่ะมัน มันมีของเล่นอยู่ในนี้แต่แต่มันกระทืบกึ่งกึ่งกึ่งแบบนี้แล้วก็มันวิ่งเร็วมือขับระวังคน เห็นไหมเห็นไหมขับระวังรถ
อืม
แต่ถ้าขับเร็ว ชนรถตั้งระเบิดเลยเห็นไหม
อืมอืม
อุบัติเหตุเลย
ต้องขับระวัง
ขับ ต้องขับช้าๆ
อืม
เมื่อกี้ในรถหนูมีมีข้างหลังมีมีหน้า
ตอกบัตรกันนะมาซี
มี มีนั่งข้างล่างแล้วก็มีนั่งข้างหลังด้วย
ยังไม่ถึง
นั่งอะไรก็ได้
ฮะ
เห็นไหม
อะไรนะ
หรือว่าเป็นนั่งเล่น
ลงไปด้วยกัน อ่ะบอกพี่แพรจะกลับแล้วครับ สวัสดีพี่แพรก่อน
สวัสดีครับ
เอาใหม่สวัสดีไม่ต้องไม่ต้องย่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพี่แพรครับสมาร์ทกลับแล้วครับ
เอ้า
พี่
ยังไม่กลับพี่
เขาจะให้น้องแพรไปบ้านด้วย
เขายอมกลับไปไทยด้วย
อยากให้อยากให้พี่แพรไปบ้านด้วย
ดีแล้วแหละไม่ต้องกลับหรอกถ้างั้นนะ
อ่ะกลับยังสวัสดีป้าหลันสวัสดีแบบ
สวัสดีครับ
จะกลับแล้วครับ
อ่า
หนูหนูอยากให้พี่แพรไปบ้านหนู
ก็วันหลังหนูก็มาเที่ยวอีกสิครับ